ไอ้เต้เนี่ยมันเป็นเด็กแก่นๆซนๆอ่ะคือเป็นคนชอบเล่นพิเรนอ่ะจนวันหนึ่งอ่ะไอ้เต้อ่ะเหมือนเพื่อนมันอ่ะไม่อยู่ เหลือมัน แล้วมันอยากเล่นมันเลยถือลูกบอลมาลูกหนึ่งบอลพลาสติกมาแล้วก็มาชวนพวกกูที่เล่นพ่อแม่ลูกอ่ะเล่นกันบอกว่าเฮ้ยมาเตะบอลเล่นกันหน่อย งงทั้งแก๊งไอ้เหี้ยงงทั้งแก๊ง มึงนึกสภาพให้เด็กผู้หญิงมาเป็นโกอ่ะ
อืม
ไอ้เหี้ยนี่มันก็ไปเตะอัดเขาไอ้สัตว์เด็กก็ร้องไห้มันคือเด็กเหี้ยคนนึง ขับรถไปเสร็จปุ๊บภาพที่เห็นคือเพื่อนมันประมาณสัก 2-3 คนอ่ะกำลังเล่นปืนแก๊ปอ่ะ ไอ้ที่มันมีสีดำบ้างสีเงินบ้างเป็นพลาสติกไอ้เต้แม่งสะกิดเลยบอกเฮ้ยเติ้ลเดี๋ยวไปซื้อร้านชำตรงนี้ดีกว่าตรงหัวมุมปากซอยเราไปซื้อร้านชำดีกว่า
อ่า อ่าบอกแหล่งบอกแหล่ง
เติ้ลเบรกก่อนกูอ่ะเอาปืนแก๊ปเข้าบ้านไม่ได้ว่ะแม่กูแม่งเล่นกูแน่คือแบบ แม่กูด่าแน่แม่กูตีแน่ถ้ารู้ว่ากูเล่นอย่างงี้อย่าบอกใครว่าปืนเนี่ยของกูคือถ้าแม่มึงถามมาก็บอกว่าเป็นของมึง
เออ แม่รู้แม่รู้
มึงซื้อมาเล่นกูก็รับปากไอ้เหี้ยแค่นี้สบายมากเพื่อนสบายมากเราเป็นคาวบอยคาวบอยมันไม่ขายกันอยู่แล้วเพื่อน
<laughs> อ่า อ่า เออ
แม่ไอ้เต้เนี่ยบอกว่ากูไปชวนไอ้เต้เล่นปืนแก๊ปแล้วกูไปยิงโดนตาแม่ง ถามกูว่าทำไหมกูบอกกูไม่ได้ทำแล้วเสร็จปุ๊บแม่เต้ก็บอกไม่ทำได้ไงเข้าไปดูเลยเต้มันบอกว่าเนี่ย ปืนก็ปืนของลูกเธอปืนของไอ้เติ้ลเนี่ยไปดูเลยมันมีอยู่2กระบอกไปดูเลยหลักฐานอยู่ปุ๊บแม่กูเข้าไปเสร็จปุ๊บค้นตะกร้าของเล่นกูเจอปืนเจอแก๊ปแล้วแม่ยื่นมาถามว่าปืนของใครกูบอกอ๋อ ใช่ปืนของหนูไงปืนของหนูไง เรียบร้อยหวดโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะฟาดขากลับแม่งต้องเดินผ่านร้านชำมันเนี้ย
อืม
กูก็บอกแม่เลยว่าแม่เข้าไปคุยกับป้าเลยป้ารู้แล้วกูก็เข้าไปเสร็จปุ๊บให้แม่ถามว่าที่มาซื้อประทัดหรือที่มาซื้อปืนแก๊ปซื้ออะไรกันอ่ะคือกูใช่ไหมคืออะไรเขาบอกโอ้ไม่ไอ้เต้มันอยากซื้ออยู่นานแล้วมันก็เคยซื้อไปแล้วแล้วแม่มันเคยตี
อืม
แล้วมันก็พาเนี่ยพาเติ้ลเนี่ยพาเพื่อนมันมาซื้ออีก
อืม
รู้อินไซต์แล้วแม่งเคยไปซื้อแล้วแม่แม่งเอาทิ้งไป
อืม
แล้วก็เลยมันก็เลยเป็นที่มา
ความจริงปรากฏ
ว่าพอได้มาใหม่มันเอามาแอบบ้านกู อย่างเงี้ย
อืม
ไอ้เฮียนี่เหลี่ยมเยอะไอ้เฮียนี่
<laughs> เหลี่ยมทุกดอกแต่บอกพวกกัน
กู เหลี่ยมเยอะเลยตัวเนี้ย
ดิโอ เรื่องห่านๆในวันนั้นอาจเป็นเรื่องขำขันในวันนี้ หากคุณมีประสบการณ์ที่คิดว่าเป็นเรื่องห่านๆในชีวิต แทบไม่คิดอยากจะเจอ มาเล่ามาแชร์ประสบการณ์เหล่านั้น อาจเป็นเรื่องขำขันในวันนี้ก็เป็นได้
ผมเมย์เนี่ยผมเซียนมากเลยหัวข้อเนี้ยเดี๋ยวผมขอก่อนเลย
จัดไปครับ
เอาได้เลยครับ
เป็นความโกรธแค้นในวัยเด็ก
ยังไงฮะ
คือเรียกได้ว่าเป็นทั้งซีนแอคชั่นดราม่า ในเรื่องเดียว
อืม
วัยเด็กของผม
อือฮึ
ก็คือเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของไอ้เติ้ลกับไอ้เต้ เด็กน้อยวัย10 ขวบในตอนนั้น
อือหือ
ไอ้เติ้ลนี่คือกูเองอยู่แล้ว
อืม
ส่วนไอ้เต้นี่คือเพื่อนแถวบ้านอยู่ในซอยเดียวกันเลย
อืมอันนี้เป็นนามสมมุติใช่ไหม
สมมุติว่าไอ้เต้ เห็นไหมกูพูดอย่างเงี้ยมึงก็อาจจะไม่เชื่อ
เออ
แต่คนชื่อเต้มีเยอะแยะทั่วโลกใบนี้
เออ
ทีนี้ ไอ้เต้เนี่ยมันเป็นเด็กแก่นๆซนๆอ่ะคือเป็นคนชอบเล่นพิเรนอ่ะ
อือหือ
และเอกลักษณ์ของมันคือด้วยความที่แม่งเป็นคนอย่างเงี้ย จะได้ยินเสียงมันร้องไห้ลั่นบ้านเพราะโดนแม่มันหวดตีเนี่ยบ่อยๆ
เออ
เพราะมันเป็นเด็กเหี้ยเป็นเด็กเวรคนหนึ่ง และแม่มันก็จะแบบทำโทษสำเร็จโทษมันเพราะว่ามันไปซนไงไม่ว่าจะเป็นก้านไม้ยมไม้แขวนเสื้อ
อ่า
คือถูกประเคนลงบนก้นในเต้เป็นประจำเป็นเรื่องปกติ
เป็นที่นิยมตั้งแต่แหละ
เป็นเรื่องปกติคนในซอยถ้ารู้
เออ
อะไรแบบร้องไห้แล้วเสีย คืออยู่กลางซอยคือไอ้เต้แน่บ้านไอ้เต้แน่
<laughs>
จริงๆไอ้เต้กับกูเนี่ยตอนแรกไม่สนิทกัน
อืม
แต่มันบังเอิญไปสนิทกันได้เพราะว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งคือในซอยกูเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กน้อยเป็นเด็กผู้หญิงอายุจะน้อยกว่ากูหมด
อืม
เด็กผู้ชายที่เหมือนเป็นแบบอายุไล่เลี่ยกันนะก็จะมีแค่ไอ้เต้กับกูซึ่งไอ้เต้เนี่ยมันจะมีเพื่อนเหมือนเป็นแก๊งผู้ชายอ่ะอยู่แล้ว
อืม
ให้คุณจินตนาการเหมือนแฟนฉันน่ะ แต่แฟนฉันมันเด็กรุ่นเดียวกันหมดแต่ของผมไม่ใช่
อืม เป็น
ไอ้เต้มันก็จะไม่ได้ยุ่งอะไรกับผมไม่ได้มีศัตรูอะไรกันไม่ได้มีการล้อกัน มันก็จะไปเล่นกับเพื่อนมัน
อ่า
ที่ซอยอื่นผมก็จะเล่นกับน้องๆอยู่ในซอย ทีเนี้ยไอ้การเล่นกับน้องๆที่เป็นเด็กผู้หญิงเนี่ยเต็มที่แล้วก็อะไรบ้างอะพ่อแม่ลูก
อ่า
วิ่งไล่จับใช่ไหม
อืม
หมากเก็บอะไรต่างๆบอลลูนโป้งบอลลูนสีอะไรเงี้ยคือแบบ
อืมจะไม่ค่อยพิเรนใช่ไหม
เราเล่น มันจะเล่นอะไรกันอยู่ประมาณนี้โดดยงโดดยางนี่ก็คือได้ความรู้มาจากตรงนี้แหละ
<laughs>
ก็เล่นกันไปจนวันหนึ่งอ่ะไอ้เต้อ่ะเหมือนเพื่อนมันอ่ะไม่อยู่ เหลือมัน แล้วมันอยากเล่นมันเลยถือลูกบอลมาลูกหนึ่งบอลพลาสติกมาแล้วก็มาชวนพวกกูที่เล่นพ่อแม่ลูกอ่ะเล่นกันบอกว่าเฮ้ยมาเตะบอลเล่นกันหน่อย งงทั้งแก๊งไอ้เหี้ยงงทั้งแก๊ง อะไรมาชวนเตะบอล แล้วน้องๆผู้หญิงก็ไม่เล่นกันอยู่แล้วใช่ไหม
อ่า
ตอนแรกมันก็เหมือนแบบ คือมันน่ะเป็นคนที่แบบ เป็นคนเจ้าเล่ห์อ่ะคือมันก็เอาบอลมาตอนแรกก็ให้ปล่อยบอลเลยให้น้องๆเตะเล่นกันมันก็สอนเตะอย่างนั้นอย่างนี้ พอเริ่มสนุกปุ๊บมันก็บอกเนี่ยเดี๋ยวเอารองเท้ามาวางเป็นโกนะ
อืม
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแล้วบอกเห็นแล้วเด็กผู้หญิงบางทีเด็กเล็กอ่ะ
อืม
เล่นไม่เป็นตามไม่เป็นเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มเดี๋ยวเดินเดี๋ยวล้มมันก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องเป็นโกเอ้เฮียเริ่มให้เป็นโกแล้วนะ
อืม
สองฝั่งสองฝั่งเสร็จปุ๊บ พอเล่นกันจริงปุ๊บโอ้โหไอ้เฮียนี่แม่งมึงนึกสภาพให้เด็กผู้หญิงมาเป็นโกอ่ะ
อืม
ไอ้เฮียนี่มันก็ไปเตะอัดเขาไอ้สัตว์เด็กก็ร้องไห้มันคือเด็กเฮียคนนึง
เออ
เออน้องก็ร้องไห้แล้วกลายเป็นว่าแล้วก็โอกันโอกัน
อ่า
คือทุกคนอ่ะไม่สนิทกับไอ้เต้รวมถึงกูด้วย
อืม
ก็ไล่ไป เหมือนแบบเป็นพี่ชายอ่ะกูไล่แบบเฮ้ยไปเลยไม่ต้องเล่นกันแล้วอย่างงี้โยนบอลกลับไปทางบ้านมัน
อืม อืม
แล้วก็พากันกูเข้าไปแบบช่วยน้องอะไรเงี้ยอ่ะแล้วก็โอกันไปโอกันไป เสร็จ มันก็คือเหมือนกับว่าในกลุ่มก็จะแบนไอ้เต้ไปเลย
อืม
เพราะมันเล่นแรง
อ่า
เออก็กูก็จะไม่เล่นกับมันเหมือนกัน
อืม
ทีนี้มันมีวันหนึ่งเหมือนแบบว่าอย่างช่วงเทศกาลอย่างเงี้ยเทศกาลทุกคนก็แถวนั้นละแวกนั้นคือเหมือนแบบว่า หลายบ้านเป็นคนต่างจังหวัด เขาก็จะพาลูกหลานกลับบ้าน
อืม
เออบางทีเด็กผู้หญิงเนี่ยน้อยๆพอมันเหลือน้อยลงเขาก็จะไม่ค่อยปล่อยลูกอะออกมาเล่นข้างนอกแล้วยิ่งเป็นเด็กตัวน้อยอย่างเงี้ยพ่อแม่ก็จะบางทีถ้าไม่ได้ไปต่างจังหวัดก็จะให้อยู่ในบ้านอย่างเดียว
อืม
กูก็แบบไอ้เหี้ยปั่นจักรยานเล่นไม่รู้จะทำอะไรวันหนึ่งไปเจอไอ้เต้ มันเล่นพวกประทัดอยู่
อ่า
เล่นกระเทียม
อ่า
เล่นอะไรพวกนี้อยู่ปุ๊บมันก็ชวนเล่นบอกเฮ้ยเล่นเปล่าอะไรอย่างเงี้ย กูบอกไอ้ยกูลองก็ได้นะกระเทียมตอนแรกก็ปาลงพื้นตอนหลังก็ปาใส่ตัวกันโป๊ะปะโป๊ะปะ เฮ้ยแม่งสนุกเว้ย
<laughs>
เหมือนแบบเราเด็กละจริงๆเราก็เด็กซนๆน่ะเด็กซนๆผู้ชายคนนึงเนอะแต่ว่าเราก็เล่นซอฟต์ๆมาตลอดใช่ไหมเพราะว่าเออแบบอยู่กับน้องๆอะไรเงี้ยพอมาถึงเสร็จปุ๊บเฮ้ยไอ้เฮียแม่งสะใจดีว่ะ
เออ อืม
ก็เล่นก็เล่นช่วงวันหยุดยาวอะก็เล่นกันไปเล่นกันไปทีนี้พอเล่นไงเต้เนี่ยวันแรกประทัดใช่ไหม
<laughs> อ่า
ทีนี้ปุ๊บ ไอ้เฮียประทัดแม่งทำให้สนิทกันไอ้เฮียกระทงกระเทียมเนี่ยทำให้สนิทกันวันนั้น วันรุ่งขึ้นแม่งปั่นจักรยานมาหน้าบ้านกูเลย
อืม
เออแล้วมาเรียกกูเลยบอกว่าเอ้ยไปเล่นกันเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปหาเพื่อน
อ่า
แน่พาไปหาเพื่อน
เข้าแก๊งแล้วเข้าแก๊งแล้ว
ก็คือมันพากูไปหาเพื่อนมันอีกซอยหนึ่ง
อืม
ทีนี้ เหมือนเพื่อนมันอะ ระหว่างที่พาไปอะปุ๊บขับรถไปเสร็จปุ๊บภาพที่เห็นคือเพื่อนมันประมาณสักสองสามคนอะกำลังเล่นปืนแก๊ปอะเออไอ้ที่มันมีสีดำบ้างสีเงินบ้างเป็นพลาสติกแล้วก็จะมีไอ้แก๊ปแดงอะ
อ่า อ่าแก๊ปแดงป๊ะแปะป๊ะแปะเออ
ที่มันเป็นแก๊ปดินปืนแดงเอ อ เออเงี้ยยิงแป๊ะแป๊ะแป๊ะปัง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 กันแล้วมีประกายไฟไอสัตว์ช่วงนั้นน่ะแบบ เฮ้ยเฮียเราก็แบบเฮ้ยเฮียแม่งน่าสนุกว่ะ ไอ้เต้แม่งสะกิดเลยบอกเฮ้ยเติ้ลเดี๋ยวไปซื้อร้านชำตรงนี้ดีกว่าตรงหัวมุมปากซอยเราไปซื้อร้านชำดีกว่า
อ่าบอกแหล่งบอกแหล่ง
เออ เออป้าแกมีอะไรอย่างเงี้ยไอ้เต้ก็พาเราไปซึ่งไอ้ร้านชำเนี้ยก็ขายประทัดอยู่แล้วด้วย
อืม
แล้วก็ขายปืนแก๊ปขายผ้าเขาเรียกอะไรขาย
ของเล่นเด็กอ่ะเออ
ไพ่เด็กต่างๆเออแบงก์กามงกาโม่คือมันจะเป็น feel อย่างเงี้ย
อืม
อ่า ก็ไปซื้อกันทีนี้ ซื้อกันมาแล้วก็มาเล่นกันช่วงนั้นพอได้ปุ๊บเสร็จปุ๊บแม่งก็แบบออกเงินอ่ะ
อือหือ
ปืนกูปืนมึงเสร็จปุ๊บค่ากระสุนเป็นของกลางก็มารวมเงินกันซื้อแก๊ปแดงเยอะๆแล้วก็ไปเล่นยิงแบ่งฝ่ายยิงเป็นตำรวจเป็นโจรโหมันชิบหาย
อ่า อืม อ้าว
คือตอนนั้นน่ะแม่งอินด้วยไงสมัยก่อนดูบิ๊กซีนีมา
<laughs> เฮ้ยอ่า
แม่งยังมีหนังคาวบอยหนังเฮียอะไรพวกเนี้ย หนังเมกันอย่างเงี้ยแบบ แม่งหนุกควงปืนเนี่ยต้องหมุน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 ไอสัตว์ จักรยานเป็นม้า <laughs> นี่ อยากให้เป็นม้าปุ๊บทำไงเอาเชือกกล้วยอ่ะเชือกอะไรพวกนี้มาผูกตรงแฮนด์
นี่ อ่า เออ
เวลาหยุดปุ๊บพอเบรกปุ๊บหยิบเชือกขึ้นมากระตุกแฮนด์นิดนึงให้มันหงายขึ้นอ่ะเหมือน
ให้ ให้เป็นแบบม้าโยกไหมเออหน้ายก
หน้ายกอ่ะ หน้ายกอ่ะ แล้วทำเสียง <laughs> นี่เป็นไง
<laughs> ไม่
ปัญญาอ่อนทั้งแก๊งไอ้เหี้ย
<laughs>
คาวบอยทีนี้
เออ
เล่นก็ยิงปุ้งปังปุ้งปังมันมากวันนั้นผ่านไปวันที่สองมันมากกลับมา เสร็จปุ๊บ พอจะเลี้ยวเข้าซอยไอ้เต้แม่งเอ้ยเติ้ลเบรกก่อนกูอะเอาปืนแก๊ปเข้าบ้านไม่ได้ว่ะแม่กูแม่งเล่นกูแน่คือแบบ แม่กูด่าแน่แม่กูตีแน่ถ้ารู้ว่ากูเล่นอย่างงี้
เออ แม่รู้แม่รู้
เออกูก็แบบคิดในใจ อันนี้โตแล้วนะ
<laughs> อืม
คือตอนเด็กอาจจะไม่หรอกแต่โตแล้วมันก็กวนส้นตีนแบบว่าคิดในใจบอกแม่มึงจะไม่รู้ได้ไงที่ผ่านมาแม่มึงไม่รู้เลยเหรอ ว่ามึงเป็นเด็กแบบนี้อะไรเงี้ยคือแบบมันก็กลัวมันแบบมันโดนแม่มันตีกับทุกวันอะไรเงี้ย
เออ
มันก็บอกเฮ้ยฝากไว้ที่มึงหน่อยเนี่ยมันก็เอายัดคือจักรยานผมมันจะเป็นเหมือนจักรยานแม่บ้านอ่ะ
อืม อ่า
เป็นเสือภูเขาที่มีตะกร้าข้างหน้า
อืม
มันจะเป็นแฮนด์ตรงเนี่ยมีตะกร้ามันก็เอาปืนกับแก๊ปยัดใส่ตะกร้าผมแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวมึงเอาเก็บไว้ที่บ้านมึงนะ
อ่า
อย่าให้แม่กูเห็นกูฝากมึงไว้ก่อน อย่าบอกใครว่าปืนเนี่ยของกูคือถ้าแม่มึงถามมาก็บอกว่าเป็นของมึง มึงซื้อมาเล่น
อ่า
แล้วก็เอามาแบ่งเพื่อนเล่นอะไรเงี้ย กูก็รับปากไอ้เหี้ยแค่นี้สบายมากเพื่อนสบายมากเราเป็นคาวบอยคาวบอยมันไม่ขายกันอยู่แล้วเพื่อน
อ่า เออ
แมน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  ทีนี้ วันรุ่งขึ้น มันก็ขับมาจอดหน้าบ้านกูเหมือนเดิมแล้วก็เฮ้ย
อืม
เดี๋ยวมึงเอาปืนไปวะเดี๋ยวไปเล่นกันเหมือนเดิม
อ่า
กูก็ไปโหมันมากเมื่อวานแบบวันนี้แม่งเหมือนออกกันไปตั้งแต่สายๆเลยอ่ะ
อ่า
กะว่าหวดกันเต็มที่ก็ไปยิงปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังเสร็จปุ๊บ พอเที่ยงบ่ายก็วกกลับมากินข้าวที่บ้านเสร็จปุ๊บบ่ายแม่งขับจักรยานมาจอดหน้าบ้านกูอีกแล้วเฮ้ยไปเพื่อน
ไปออกล่ากันอีกแล้ว
ไปเพื่อนเดี๋ยวไปอีกเดี๋ยวไปอีกเป็นความเดือดดาลอ่ะไอ้เหี้ยคาวบอยอ่ะ
เออ อืม เออ
ไปควงปืนกันอีกอ่ะไป ขับไปบ่ายเล่นมาโต๊ะจนถึงเย็นกูจำได้แล้วขับไปซื้อแก๊ปประมาณ 2-3 รอบอ่ะเอาไปเติมอ่ะ คือเงินก็ไม่มีจะแดกก็แบบว่าวกบางทีต้องวกกลับไปบ้านอ่ะแล้วก็ขอแม่ขอ20
อืม อืม
อย่างเงี้ยมีบางทีก็ไปปุ๊บแม่เอาไปทำไรบอกเอาไปซื้อนม นี่โกหกแต่เด็กเป็นไงล่ะเด็กดีเด็กดี
อืม ไม่ได้แดกอีกต่างหาก
นี่ ไม่ได้แดกอีกเหนื่อยอีกเล่นทีนี้
อืม
ออย <chuckles>
โหเด็กอ่ะแม่งแบบของเล่นสำคัญกว่าขนมอ่ะตอนนั้นอ่ะ
เออ
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วพอมาเสร็จปุ๊บโอ้โหมาดวลกันเสร็จดวลปุ้งปังปุ้งปังจังหวะหนึ่งไอสัตว์เต้แม่งยิงโป๊ก ไอไกนกสับข้างหลังอ่ะ
อืม
ไฟแม่งแลบออกมาเหมือนปืนมันกระบอกมันแตกนิดนึง
อ่า
ปึ๊บไอเหี้ยประกายไฟแม่งเข้าตาไอเต้ ร้องไห้ ทีนี้เพื่อนแม่งพาไปแบบว่าไอ้เพื่อนไอ้เหี้ยเต้ก็เหี้ยเหมือนกันคือ จับไอ้เต้อุดปากเพราะกลัวว่าแม่มันจะด่าเหมือนกันแม่มันก็อยู่ซอยนั้นเข้าใจไหม เพื่อนไอ้เต้ก็จับไอ้เต้อุดปากแล้วก็เปิดก๊อกหน้าบ้านล้างตาล้างตา
อืม
ล้าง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 สภาพอนาถมากไอ้เต้ตอนนั้นโดนอุดปากด้วยล้างตาล้างตาเพื่อนแม่งช่วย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 เสร็จปั๊บ ไม่หายไอ้เฮียเต้ร้องไห้หนักกว่าเดิมเพื่อนด้วยความที่เพื่อนไอ้เต้รักไอ้เต้มาก
อืม
ขับจักรยานมาส่งไอ้เต้ที่หน้าบ้านไอ้เต้แล้วก็ขับกลับเลยคือเอาง่ายๆอ่ะหนีคือเอาไอ้เต้ออกไปให้ไกลรัศมีบ้านมันก่อนเดี๋ยวแม่มันจับได้ ว่าเล่นกันจนแบบ
จนอุบัติเหตุเกิดขึ้นเออ
ไฟเข้าตรงเข้าตาอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บ กูก็ด้วยความเป็นห่วง กูก็ขับรถมาจอดหน้าบ้านเอ้ยเต้เป็นไงบ้างอะไรเงี้ยแบบเต้บอกเดี๋ยวกูเข้าบ้านก่อนเนี่ยแบบเดี๋ยวให้แม่ดูให้อะไรเงี้ยแบบ อ่ะก็ไปกูก็กลับไป แล้วเราก็หวังดีบอกเอ้ยไม่เป็นไรเพื่อนเอาปืนมาเดี๋ยวเก็บให้ฟึบ
อืม
กะไอ้เต้รอดแน่ กูก็เข้าไปอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ ทีนี้กูก็ได้ยินเสียงอะไรดังๆหน้าบ้านปรากฏแม่ไอ้เต้มา โวยวายใหญ่เลย โวยวายกับแม่กูแม่กูเดินออกไปแล้วไปรับเรื่องเลยมีอะไรร้องทุกข์เหี้ยอะไรกัน
อืม
คุยกันไป ก็ได้ใจความว่าแม่ไอ้เต้ มาโวยวายว่าอันนี้คือกูในห้องน้ำอะกูไม่รู้หรอกกูได้ยินแต่เสียงแบบดังๆข้างนอกแต่สรุปใจความได้ว่าแม่ไอ้เต้เนี่ยบอกว่ากูไปชวนไอ้เต้เล่นปืนแก๊ปแล้วกูไปยิงโดนตาแม่ง ลูกฉันเป็นคนดี
เรียบร้อย
มาเสียเพราะกู
อืม
ชวนไปเล่นปืนเล่นประทัดเล่นเหี้ยอะไร หนึ่งดอกแล้วเสร็จปุ๊บแม่กูก็แบบมาตามคือกูอะก็ยังถูสบู่อยู่เลย
อืม อืม
วันนั้นอะกูจำได้แม่นมากเลยถูต้องอาบน้ำแบบรีบแบบล้างตัวแล้วก็ผ้าเช็ดตัวคือยังไม่ได้ใส่กางเกงไว้นะ
อืม
ผ้าเช็ดตัวแบบ มัดอะมัดเอวอะแล้วเดินออกไปอะว่าแบบมีอะไรยังไงปุ๊บแม่เต้โวยวายโวยวายโวยวายเสร็จปุ๊บเหมือนแบบคุยกันอยู่นานแม่กูถามเอ้าจะให้ทำไงจะให้ทำไงถึงเลิกโวยวายจะให้ทำไงถึงนู่นถึงนี่แม่กูก็เริ่มโมโหแล้วเพราะว่าแบบ
อืม อืม
มายืนตะโกนอยู่หน้าบ้านอยู่ได้ปุ๊บแม่เต้เดินไปไอ้เต้เกาะขาแม่อยู่เดินไปเสร็จปุ๊บข้างๆอ่ะชีวิตกูเนี่ยนะลำบากเพราะว่าบ้านข้างๆเนี่ยแหละบ้านข้างๆอ่ะปลูกต้นมะยม
อืม
คือปกติแม่กูก็จะให้กูใช้ให้กูไปเด็ดมาตีตัวเองอยู่บ่อยๆอยู่แล้ว แม่เต้มาเสร็จปุ๊บ โอ้แม่งมาถึงเลยคว้ากิ่งแบบบาบบาบบาบคว้ากิ่งลูดลูดแบบก้านอ่ะหนึ่งกำมือ ก้านมะยมเนี่ย
มาเป็น มาเป็นทาโร่เลยฮะ
มันจะเจ็บแสบเพราะว่า มันบางมันเล็ก
อ่า ใช่
คือหวดทีนึงมันแสบเป็นเส้น
ใช่
ไอ้เหี้ยนี่เอามาให้กูเป็นกำมือหนึ่งแบบ มึงคิดว่ากูเป็นเอ็กโซซิสแล้วไงจะฟาดจนผีออกจากกูหรือเปล่า
อืม
เอามาลูดใบไม้ออกเสร็จปุ๊บยื่นให้แม่กูแล้วบอกว่า อ่ะ ตีให้แบบลงโทษลูกตัวเองตีลูกตัวเองเลยเพราะลูกตัวเองอะมาแล้วคือแม่กูก็แบบถามกูว่าทำไหมกูบอกกูไม่ได้ทำแล้วเสร็จปุ๊บแม่เต้ก็บอกไม่ได้ทำได้ไงเข้าไปดูเลยเต้มันบอกว่าเนี่ย ปืนก็ปืนของลูกเธอปืนของไอ้เติ้ลเนี่ยไปดูเลยมันมีอยู่2กระบอกเนี่ยไปดูเลยหลักฐานอยู่นะปุ๊บแม่กูเข้าไปเสร็จปุ๊บค้นตะกร้าของเล่นกูเจอปืนเจอแก๊ปแล้วแม่ยื่นมาถามว่าปืนของใครกูบอกอ๋อ ใช่ปืนของหนูไงปืนของหนูไง เรียบร้อยหวดโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะฟาดหวดแบบเป็น10 ทีอ่ะคือแม่กูก็เข้าใจผิดว่า
อืม
ทั้งหมดอ่ะคือกูก็ไม่ได้มีเวลาอธิบายใช่ปะ คือกูยังอธิบายไม่หมดกูก็จะพยายามอธิบายว่ามันมีปืนกูด้วยแต่พอคำว่างั้นเนี่ยปืนของกูแค่เนี้ยเรียบร้อยเลยวับ
อืม
เข้าตูดเข้าน่อง
อืม
กูก็โกรธแม่เลยเนี่ย โกรธเลยเพราะว่าเราไม่ได้ทำอ่ะ แต่ก็มันเป็นการเข้าใจผิดเพราะเหมือนหลักฐานมันมัดตัวไง
อืม
มันเป็นการเข้าใจผิดกัน กูก็ไม่คุยกับแม่เลยงอนไปแบบเป็นอาทิตย์อ่ะ แล้วแม่ก็ค่อยๆมาง้อง้อง้อจนสุดท้ายก็ดีขึ้น ทีเนี้ย กลัวแค้นมาก แต่การที่เดินเข้าไปบอกกูคือแล้วกูเคยไปบอกแม่เต้ตรงๆแล้วว่าแบบเอ้ยไม่ได้ทำนะเต้ไม่เชื่อกูบอกเนี่ยไปถามเพื่อนเต้ได้เลยแม่เต้สวนกลับมาก็เพื่อนเต้ก็บอกเหมือนกันว่าไม่ใช่ปืนของ
อืม
ไอสัตว์
รวมหัวกันซะแล้ว
โอ้ยแก๊งคาวบอยหัวกลวยเอ้ย
<chuckles>
ไม่ได้แล้วดินแดนนี้อยู่ไม่สุขแล้วทีนี้
เออ
แม่งแบบไม่ได้แล้วอะ โดนใส่ร้ายกูก็เลยต้องบอกว่าแบบกูก็หาทางแบบเอาไหม ช่างแม่งแม่เต้จะไม่เชื่อกูไม่เป็นไรแต่แม่กูต้องเชื่อกู
อืม
กูก็เหมือนแบบ วันอาทิตย์สักวันอะสักสัปดาห์หนึ่งอะ หลังจากเกิดเรื่องอะไปตลาดนัดกับแม่มันเป็นตลาดนัดวันอาทิตย์ที่หลังหมู่บ้านอะไปเสร็จปุ๊บขากลับแม่งต้องเดินผ่านร้านชำอันเนี้ย
อืม
กูก็บอกแม่เลยว่าแม่เข้าไปคุยกับป้าเลยป้ารู้แล้วกูก็เข้าไปเสร็จปุ๊บให้แม่ถามว่าที่มาซื้อประทัดหรือที่มาซื้อปืนแก๊ปซื้ออะไรกันอะคือกูใช่ไหมคืออะไรเขาบอกโอ้ไม่ไอ้เต้มันอยากซื้ออยู่นานแล้วมันก็เคยซื้อไปแล้วแล้วแม่มันเคยตี
อืม
แล้วมันก็พาเนี่ยพาเติ้ลเนี่ยพาเพื่อนมันมาซื้ออีก
อืม
รู้อินไซต์แล้วแม่งเคยไปซื้อแล้วแม่แม่งเอาทิ้งไป
อืม
แล้วก็เลยมันก็เลยเป็นที่มาว่าพอได้มาใหม่มันเอามาแอบบ้านกู
ความจริงปรากฏ
เงี้ย
อืม
ไอ้เฮียนี่เหลี่ยมเยอะไอ้เฮียนี่
<chuckles> เหลี่ยมทุกดอกแต่บอกพวกกัน
กู เหลี่ยมเยอะเลยตัวเนี้ยแล้วเสร็จปุ๊บ พอจังหวะเนี้ยพอกูได้พยานมาแล้วแม่กูเชื่อแล้วปุ๊บ ป้าก็ถามว่ามีอะไรอะไรยังไงอ่ะกูก็ระหว่างนั้นกูก็เลยเล่าให้ป้าฟังว่าเนี่ยกูก็เล่าใหญ่เลย
อืม
เล่าทุกอย่างให้ป้าฟัง แม่กูก็แบบ เฮ้ย เนี่ยก็ไปเชื่อ เขาเนี่ยโอ้โหนู่นนี่นั่นคือแม่กูก็เซ็งตัวเองเข้าใจปะว่าแบบ
อืม
มันโดนเด็กหลอกด้วยอ่ะเข้าใจปะล่ะ
เออ
เอออะไรอย่างเงี้ย พอรู้ตรงนี้เสร็จปุ๊บก่อนไปกูก็เลยวางงานให้ไอ้เต้เป็นอย่างสุดท้ายว่า ถ้าป้าเจอแม่เต้อ่ะฝากเล่าให้ฟังด้วยนะ ว่าเรื่องมันเป็นแบบนี้
<laughs> เออ
กูวางไว้เฉยๆ
อืม
คือหลังจากเหตุการณ์นั้นน่ะกูก็เลิกคบไอ้เต้กับแก๊งแม่งไปเลยคือเวลาเจอหน้ากันที่ขับจักรยานผ่านกันในซอยเดียวกันเนี้ย
อืม
มันก็ไม่มองหน้ากูนะไม่กล้ามองก็แยกย้ายกันไปแต่ว่ากูก็ไม่รู้ว่าไอ้การวางงานของกูได้ผลหรือเปล่ากูก็ไม่รู้นะ
อ่า อืม
เออแต่ก็คือกูก็หวังว่าวันหนึ่งถ้าแม่เต้มันมาซื้อลาดชำซึ่งแบบ ต้องมา
อืม
ไม่เกินยังไงในเดือนนั้นต้องมี ช้อปปิ้งอะไรต้องมี
เออ
ก็หวังว่าจะได้เล่าเรื่องนี้ให้ฟังแล้วก็จะกลับไปตีแต่กูก็ไม่รู้ว่าไอเสียงคือหลังจากนั้นมันก็ยังมีเสียงโอดโอยของไอ้เต้ร้องไห้โดนแม่หวดอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าเรื่องนั้นด้วยหรือเปล่าไง
อืม เออ
เอออะไรประมาณนั้นก็นี่แหละอย่าบอกใครนะ
เออเป็นเหตุการณ์ที่เป็นแบบว่า
มาฝากของเอาไว้เหมือนจะดีเหมือนเพื่อนเราจะดีไอ้เหี้ย
ความ เออ เพื่อนแม่งวางแผนไว้นี่หว่า
มันเหลี่ยมไอ้เหี้ยมันเหลี่ยมคือกูเข้าใจนะว่าแต่ถามว่าเข้าใจไหมอ่ะโตมาก็เข้าใจนะว่าแบบแม่มันดุมากเข้าใจไหมเหมือนแบบแม่มันดุมากอ่ะมันแค่เอาตัวรอดอ่ะพูดตรงๆคือมันก็แค่เอาตัวรอดแหละเด็กมันยังไม่มีความคิดที่อะไรซับซ้อนอ่ะคือกูโกหกกูก็โกหกอ่ะขอให้กูไม่โดนตีเหมือนเด็กแม่งโดนตีเกือบทุกวันอ่ะ
<laughs> อ่า เออถูก อืม อืม เออ
เออกูละแต่มันก็ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังให้ดีว่าไอ้การที่ เกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยขึ้นแล้วมาเหมือนใส่ร้ายคนอื่นอ่ะ
อืม
ให้คนอื่นผิดแทนแล้วก็โดนด้วยนะโดนตีด้วยแล้วกูก็โดนแม่กูตีอย่างเงี้ย มันจะทำให้แบบ ทุกอย่าง มันจบเหรอมันก็คงไม่จบง่ายๆอะไรเงี้ยเออ
อืม สุดท้ายก็
ประมาณนั้นแหละเออ
เลวร้ายแล้วก็เสียเพื่อนกันไปเป็นไงล่ะสหายร่วมรบ
ก็สนิทกันอยู่3
นะฮะ
วันแค่นั้นแหละ
<laughs> นี่ถ้าเกิดว่าเต้เขาพูดความจริงนี่ไม่แน่นะปัจจุบันอาจจะเป็นเพื่อนเล่นกันอยู่ได้
ก็อาจจะคบกันต่อคือกูก็ไม่รู้หรอกว่าแบบคืออย่างเพื่อนแถวบ้านอ่ะพอบ้านกันเห็นกันอาจจะมีทักทายกันบ้างแต่ความสนิทมันก็จะเริ่มค่อยๆหายไป
อืม อ่า อ่าถูก
หายไปหายไปอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็มีเห็นหน้าเห็นตาทักทายกันบ้าง
อ๋อแล้วปัจจุบันนี้ตาของเต้เขาหายยัง
ไม่รู้เหมือนกันนะ
อืม
ไม่รู้เหมือนกันนะหลังจากวันนั้นเป็นยังไงกูก็ไม่ได้ใส่ใจสนใจมันแต่คิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไรมากเพราะว่าก็เคยเห็นหลังจากนั้นมันก็ยังปกติมันก็ยังซ่าปกติไม่ได้แบบมีปิดแผลหรือตาอะไรอย่างเงี้ยไม่ยังก็รู้สึกว่าคงใช้ชีวิตได้ปกตินั่นแหละเพราะว่า
เออ อ๋อ อืม
สันนิษฐานว่าถ้าเกิดว่ามันร้ายแรงกว่านั้นน่ะ แม่เต้ต้องมาแวดแวดอีกแน่เข้าใจปะ
เออ
เออแต่ถ้าเกิดเขาไปอ่ะแสดงว่ามีอยู่สองอย่างคือ มันไม่มีอะไรร้ายแรงกว่านั้นกับสองคือต่อให้ร้ายแรงกว่านั้นแต่มารู้แล้วว่าลูกตัวเองโกหกก็ไม่กล้ามาเอาผิดกับเราไง
ก็จริงก็ถูกก็จะ
เออเข้าใจไหมคือแบบมันก็อืม
เออ เขาก็จะเป็นแบบว่าเฮ้ย
ประมาณนั้น
ไม่กล้าแล้วว่าแบบว่าโอ้ยโหไปใส่ร้ายลูกเขาไว้ซะเยอะเลย
แล้วคือจริงๆอ่ะเป็นอย่างนี้นะคือ
เออ
พอเวลาผิดอ่ะคือเวลาถ้าจะเอามันเอาสะใจจะลงโทษอะไรเงี้ยโอ้โหได้เต็มที่แต่พอเวลาผิดปุ๊บผู้ใหญ่เอาเราไม่อยากตัดสินคำว่าผู้ใหญ่นะแต่ว่าสมัยก่อนเราจะเจอบ่อยว่าผิดปุ๊บเขาไม่ยอมที่จะขอโทษอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือรุ่นเดียวกันอะเขาจะไม่ขอโทษเขาก็
อืม อ่า เขาจะเงียบเงียบหาย
เบลอเบลอปล่อยเบลอเออ
เออปล่อยเบอร์ไปไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เออปล่อยเบลอปล่อยเบลอ
ไม่รู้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 
นั่นแหละ
เออโดนในอำเภอเล่นซะแล้วนะครับผมกับเรื่องคาร์บอย
อันนั้นก็เบลอเบลออยู่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อันนั้นก็เบลอเหมือนกัน
เออนะกับเรื่องของคาวบอยนะฮะที่โดนในอำเภอ เล่นในช่วงสุดท้าย
The Goose Radio เรื่องห่านๆในวันนั้นอาจเป็นเรื่องขำขันในวันนี้ หากคุณมีประสบการณ์ที่คิดว่าเป็นเรื่องห่านๆในชีวิตแทบไม่คิดอยากจะเจอ มาเล่ามาแชร์ประสบการณ์เหล่านั้น อาจเป็นเรื่องขำขันในวันนี้ก็เป็นได้